ฮันแน่ ก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืม กดไลค์ กด sub แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้ด้วยนะ ถ้ากดแล้วเนี่ยก็ไปดูคลิปกันเลย คำเตือน คลิปนี้ไม่มีสาระ และมีคำพูดและเนื้อหาที่โคตรเหมาะสม เหมาะกับเด็กที่กำลังพัฒนาอายุน้อยกว่า 1 ล้านปี ผู้ใหญ่ควรได้รับคำแนะนำโปรดใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวานเหมือนเดิมนะก็อยู่ที่ Deckprofile แล้วนะ ก็ไม่ข้ามไม่แคร์ Deckprofile นะก็อย่างที่บอกนะว่าพยายามลงทางด้านของ Deckprofile ให้ได้เยอะของโนวาแกปเปอร์นะที่บอกว่า God Hand ไม่กาวเลยพยายามลงระดับ list ให้นะครับ รอบนี้ก็ อยากให้ขั้นสุดหนักกว่าเดิมนะครับ ก็เป็น list ที่เน้นบุกแบบดุดันนะไม่สนใจใครนะครับละทิ้งการป้องกันทุกสิ่งอย่างนะครับ ก็ คราวนี้ trigger นี้จะเป็นทั้งหมด cri 8 front 8นะเพราะว่าคนบางคนเคยกล่าวผมไว้ว่านะครับโนวาเก็ปเปอร์สาย God Hand อ่ะมันติด cri ได้ เนี่ยมึงอะไม่มั่นใจได้เจอก็ติดไปหมดดีๆใช่ครับ ผมเลยติด front ผมเลยติด cri ผมเลย8ใบ ติดได้แน่นอนกลัวเลยได้ปุ๊บ5นะฮะก็เป็น list ทางด้านของโนวา God Hand cri 8 front 8นะก็เริ่มกันที่ตัวเริ่มก่อนเลยนะครับ อย่างทางด้านของ Battle Laser นะก็เปลี่ยนตัวเริ่มมาใช้ตัวนี้แล้วนะครับ ก็อยากใช้นะให้มีอะไรนะก็แล้วก็เล่นเป็น cri 8นะครับอย่างที่บอกนะ เป็น cri 8จริง ๆ นะครับ แล้วก็ front 8เหตุผลที่เล่นอย่างนี้นะ เพราะว่าคนบางคนอย่างเคยกล่าวไว้ว่านะครับโนวาใส่ God Hand ติด cri ได้ผมก็เลยติดไว้เลยนะครับ8ใบเพื่อแบบจะได้ออกบ้างนะเพราะคือถ้ามึงในเนี่ยไม่ได้ไม่ cri ก็ front ก็คือหน้าจีแน่ๆนะครับเพราะงั้นก็เลยติดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะก็ได้เป็นทางด้านของ front 8 cri 8เพราะว่า front เนี่ยมันสามารถรีได้จากทางของเจ้ากำเมงกอนะเพราะงั้นก็ ไม่เป็นต้องใส่เยอะเล่น cri ไปผสมเข้าไปเลยนะแบบ cri 8 front 8เพื่อสร้างความกดดันนะฮะแบบโอ้ได้ออกก็เจอนะครับที่จริงไม่เป็น front 12อะไรดีแล้วหรือว่า front 8 draw 4 heal 4ที่เคยจัดดีแล้วเจ3หน้าเดิมๆนะพี่ God Hand ของเราอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ front บวกหมื่นว่าได้เจอ แล้วก็เมื่อตีบาททิ้งมือมีได้ไปฟาร์มเก3ถ้าไอ ทิ้งมือมีได้ถ้าไปฟาร์มเก3สูงกว่าบวก1 cri แค่นี้นะฮะก็ ติดไว้นะครับ แล้วก็เก2นะก็ใส่เป็นเหมือนเดิมนะตัวเพิ่ม cri อย่าง เซลนอย3ใบนะครับก็แล้วก็คราวนี้ก็เพิ่มความหลากหลายเพราะตัวเลือกเราเป็น Battle Laser เนาะก็ใส่เป็น High Power Laser Custom นะครับ บอกว่าเมื่อสนามครับเราลาก Battle Laser จากใน soul ลงช่องแถวหลังตัวเองได้นะ แล้วก็ ช่องแวเรียครับเมื่อตีคิดนะครับนำ Battle Laser เข้า soul ครับบ้านหนึ่งแล้วก็ stand เพื่อนหนึ่งตัวบนสนามได้นะ ก็เป็นตัวที่เอาไว้แบบเล่นคู่ของโมไอ้ Battle Laser นะ เพราะเด็กเนี้ย soul เหลืออยู่แล้ว เพราะงั้นการที่ดึง Battle Laser ออกมาเพื่อ ทำ combo ก็ดีเหมือนกันเพราะสมมติว่า เราเล่นบอร์ดแบบที่เจ้านี่2คีใช่ไหมคุณได้เจ front ไอ้นี่มีเพลเลเซอร์ต่อหลัง เจ้านี่ตี2คียังไงต้องการถ้าปล่อยมันเจ็บอ่ะอันนี้ตีคีไอตีคีเดียว แต่ว่ามี hit มี skill ถ้าฮิตปุ๊บก็ลุกไอ้นี่ขึ้นมาตีซ้ำได้ก็ตีดีเหมือนกันนะครับตัวเพิ่ม wave ที่เอาไว้ขู่ฮิตนะ อาจจะดูไม่แรงนะครับ แต่หนึ่งคือก็ดูแรงเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่ลำพังมีพลังมากกว่า20,000 2หรือ30,000 deck บาง deck เขาก็ไม่อยากจะสู้อยู่แล้วถ้า deck มันมือบางเนาะเพราะงั้นเขาต้องปล่อย dam แล้วอีกอย่างเรามีตัว2คีถ้าจังหวะได้ front ถูกจังหวะ หรือว่าช็อตที่เราดัน dam ถูกจังหวะยังไงก็สร้างความกดดันได้ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่ไปทางเจ้า Feeling Striker 4ใบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ไปทางของเจ้า ที่กินไอฟูเหมือนเดิม4ใบก็เป็น2ตัวที่คิดว่าควรใส่อย่างละ4นะที่เหลือไอ้6ที่เนี้ยหรือแบบลดเกรด1แล้วมาใส่เป็นตัวที่เรียกว่าสล็อตว่างนะสามารถใส่อะไรก็ได้ตามใจเลยนั่นเองนะครับ เกรด1แล้วรอบนี้ที่บอกครับว่าทิ้งการป้องกันนะก็บุกไปทางด้านของ ไอ้กริดเบงกอ4ใบนะก็เอาไว้เน้นทางด้านของการรี front trigger นะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่สามารถแปะ front trigger top กองได้ แล้วก็ใส่น้อง ลูกตานะครับที่มีชื่อว่าช่างเครื่องส่วนตัว Store Genie นะครับ3ใบ Store Genie นะครับบอกว่าเมื่อได้เจอ front นะครับตัวมันจะบวก10,000ถ้าเราสามารถ stack ได้มันได้เจอ front 2ใบบวก20,000ก็เป็นตัวที่เอาไว้เป็นตัวตีได้เหมือนกันนะถ้ากรณีที่แบบเกรด200มีตัวตีก็นี่เป็นตัวที่เรียกว่าช่วยได้เหมือนกันเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เป็นคีดอ Mechanic 4ใบนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่เอาไว้คืนคอร์สนั่นเองนะเพราะว่าเรื่องนี้ใช้คอร์สหนักเหมือนกันนะเพราะมันกิกเตฟูทั้งแวร์แล้วก็ตัวของ High Power Laser Custom นะ แล้วก็ใส่ไปให้ของเจ้า Feeling ไอเซลฟิตเหมือนกันนะครับ4ใบเพื่อเป็นตัวเพิ่ม front นะนี่ก็จัดเต็มเลยนะครับเพราะว่าเน้นการบุกเหมือนกันนะคีเนี่ยเอาจริงอ่ะผมไม่ได้มีอคติกับการที่ติดคีไว้ใน กอนแทนนะแต่ในมุมนึงคือคิดว่าถ้าเราเล่น deck ให้สมดุลจริงคีอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด เพราะว่าในอีกมุมนึงการติดคีไว้มันเท่ากับว่าเราต้องลดจำนวน trigger ถ้าลดพื้นที่ของ front มาเหลือ8ใบถ้าติดคีไว้คุณก็ต้องลดพื้นที่ของมันฮิวไม่ก็ PG แล้วถ้าคุณเล่น front 10หรืออะไรเงี้ยคุณก็ต้องหักพื้นที่ trigger เข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมเล่น front 10มันเหลือ6ที่ยังไงผมว่าการที่เราติด ทางด้านของ พวก heal trigger ไว้ค่อนข้างเป็นผลดีสุดละเล่นสมดุลดีสุดละของแทนนะอย่าไปเล่นอะไรที่มันยุ่งยากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับการจัด deck หลากหลายไม่ได้มีแต่ข้อดีมีผลเสียเหมือนกันนั่นคือ deck ยิ่งหลากหลายท่าเล่นยิ่งเยอะ รูปแบบการเล่นก็ยิ่งยากขึ้นเข้าไปด้วยหรือว่าในช็อตบางช็อตมันอาจจะไม่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นก็ถ้า deck ที่แบบมี basic พื้นฐานท่าเล่นที่ว่าอย่างก้อนแฮนมีตัวแปะ front เข้ามาได้เจอ front ตีๆไปก็จบๆถ้าเล่น basic เดิมๆแต่ช่วยให้เด็กเล่นได้ง่ายขึ้นมากกว่านั้นเองก็ แล้วแต่คนนะครับว่าปรับไงวันนี้เป็นดิสโดกาใช่แหละก็คือเล่นคีย์แปะ front แปะติดไว้ประชดคนบางคนเฉยแต่ว่าย้ำว่ามันไม่ต้องติดเยอะขนาดนี้ก็ได้นั่นว่าติดไว้ใบ2ใบก็พอนะเพราะว่าเอาจริงต่อให้ไม่มีคีย์เราก็มีตัวเพิ่มคีย์เลยแล้วไม่จำเป็นที่จะแบบอุ้ยพี่ติดคีย์ไว้นะครับมันแข็งแกร่งผมติดไว้2ใบไม่ติดไว้2ใบหรอกเลยเธอติดแม่งว่า8ใบเลยไม่ได้ทิ้งเอามาใส่ไม่ต้องใส่แล้ว heal trigger ถอดทิ้งไปเลยออนเอ หยอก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 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ก็ช่องก็คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่แล้วก็ตอนนี้มีอะไรจะบอกว่าผมเนี่ย ไม่เลิกเล่นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเห็นอะไรน้อยๆลงไปที่เยอะเหมือนกันแต่พยายามหาคลิปแนวไหนมาให้ทำให้แล้วกันนะครับถ้าว่างนะครับก็อย่างเดียว deck profile คลิปไฟไปก่อนละกันช่วงนี้ก็ไว้เจอกันผมเจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับเจอกันบ๊ายบาย